สบายดี พบกับ lt vision ลาวประกาศตรวจรักษาโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนฟรีแล้ว ทางการลาวประกาศแผนการตรวจและรักษาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนทั่วไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ท่านภูธรเมืองปาก รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขของลาวได้แถลงว่าลาวจะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเฉพาะกับนักธุรกิจและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในลาวเพื่อจุดประสงค์ในการทำงาน พร้อมเน้นย้ำว่าต่อไปนี้ประชาชนลาวทั่วไป เช่น แรงงานลาวที่กลับมาจากต่างประเทศ ไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกแล้วครับ ในการตรวจรักษาโรคโควิด สิบเก้า ประชาชนไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าตรวจโรคและก็รักษาใดๆครับ แม้จะอยู่ในช่วงกักตัว สิบสี่ วัน เช่นเดียวกับผู้ที่มีผลตรวจโรคโควิด สิบเก้า เป็นบวก โดยหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทม์ได้รายงานคำกล่าวของท่านภูธรครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศการตัดสินใจเกี่ยวกับการจ่ายค่าตรวจและรักษาโรคโควิด สิบเก้า ดังกล่าว หลังจากรัฐบาลจัดสรรงบประมาณจัดซื้ออุปกรณ์ตรวจโรคเพิ่มเติมจากองค์การระหว่างประเทศและประเทศพันธมิตร แล้วพบกับ lt vision ถามข่าวลาวไทย